สายที่ชอบความหลอนนะครับห้ามพลาดเลยครับคุณผู้ชมครับคนที่ชอบความหลอนนะครับหรือว่าเรื่องราวลี้ลับนะห้ามพลาดครับเตรียมเปิดทุกประสาทสัมผัสพร้อมรับประสบการณ์หลอนๆครับกับเรื่องเล่าสดๆในโรงละครครับจากผู้ชายคนนี้ครับพี่แจ็ค
อืม
The Ghost ฮะใน The Ghost สด Story ครั้งแรกครับกับเรื่องราวที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนหลอนเพียงสองรอบเท่านั้นนะครับรวบรวมความกล้าแล้วพาเพื่อนมาเปิดประสบการณ์ขนหัวลุกไปด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับณ เคแบงก์สยามพิกฮอลล์ชั้น เจ็ด สยามสแควร์วันนะครับรีบจองก่อนเก้าอี้จะเต็มนะครับอีเวนต์ป๊อปนะจ๊ะ
จะบอกว่าแค่ทางเพจ The The Ghost Radio นะคะ แล้วก็เพจ K-Bank สยามพิคอเนี่ย ซึ่งโพสต์โปสเตอร์ลงเท่านั้นแหละค่ะ กระแสตอบรับดีมากๆ ยอดแชร์ถล่มทลายมันเยอะจริงๆ ที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาคอมเมนต์คือแก๊งเพื่อนๆ แบบอารมณ์ว่าเพื่อนแท็กเพื่อน
อืม
ชวนเพื่อนกันมาเป็นกลุ่มๆ มันต้องสนุกมากๆ ทุกคนค่ะรีบๆเลยนะคะ อีเวนต์ป๊อปสำคัญกว่านั้นคือ อาทิตย์นี้เปิดขายบัตรวันแรก พรุ่งนี้ สิบโมงตรง อีเวนต์ป๊อปชวนเพื่อนๆ มากดบัตรกันทุกคนคะ ขอให้ทุกคนโชคดีบอกจากใจปังมากๆ รีบๆเลยว่าบัตรไปไวจริงๆ
ผมว่าหมดไวแน่นอน
คนนิยมฟังเรื่องผีเอออืม
ใช่ถูกต้องนะครับชวนเพื่อนชวนคนสนิทไปชวนพี่บู้ไปสิ
โอ้ยก็จะกลัวพี่ก่อนนะสิ
เออไม่แน่ใจเขาให้เอาเครื่องดื่มเข้าไปหรือเปล่านะ
ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีไม่มีฟังเรื่องผีนะโอเค
ผีผีเรื่อง